สวัสดีครับผมอาจารย์ปุ๋ยนะครับวันนี้มาพูดถึงเรื่องของความแข็งแรงในการดีดนะฮะความแข็งแรงของสปริงนะฮะไม่ได้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้ออะไรนะฮะสปริงของมือมันจะมีวิธีการฝึกของมันอยู่เพื่อให้เกิดแรงสปริงเราต้องการความแข็งแรงของ การคืนตัวและการ ทนทานต่อแรงอัดนะครับโดยที่เรายังคงต้องรักษาในเรื่องของความผ่อนคลายนะครับมือเราจะผ่อนคลายได้เนี่ยเราต้องปล่อยนิ้วค่อนข้างเบาพอสมควรเลยนะครับแต่ทีเนี้ยการปล่อยนิ้วค่อนข้างเบากับการดีดให้เสียงดีเนี่ยจะเป็นเรื่องยากสำหรับมือใหม่นะครับนี่มาดูว่าลูกเนี้ยเป็นลูกที่ผมเนี่ย สังเกตเห็นพี่ป๊อปเดอะซันนะครับเล่นเพลงพลังรักด้วยการดีด up up down ซึ่งจริงๆแล้วผมไม่ค่อยเห็นใครใช้เทคนิคการดีดแบบ up up down กับ down down up นะฮะในส่วนของคนไทยนะฮะสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็เพลงพลังรักเนี่ยถ้าเล่นให้หมดจดเนี่ยจะค่อนข้างยากทีเดียวนะเดี๋ยวผมจะเล่นช้าๆให้ดูนะครับจะเป็นคอร์ด A อย่างเงี้ย แล้วก็เพิ่มตัวซัดเข้ามา ประมาณนี้นะครับแต่ว่าเราจะฝึกในลูกที่ง่ายกว่านั้นอย่างเช่นเราจับคอร์ดเป็นแบบ A minor 7 อะไรเงี้ย A minor อย่างงี้ก็ได้นะครับเรียงกันช่องไหนก็ได้จริงๆอ่ะเราจับคอร์ดไหนก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าเราจะถนัดต้นคอปลายคอนะครับมาดูใจความสำคัญของมือขวากันดีกว่านะครับ การดีดนะครับอันดับแรกคือเราจะปล่อยมือให้เบาก่อนนะครับเพื่อที่เราต้องการความรีแลกซ์เนาะเนี่ยเราจับ pick ปุ๊บเราปล่อยมือให้เบาเนี่ย เราให้เรารู้สึกว่ามันคือเบาจริงๆนะครับทีนี้เราอยากให้มันดีดแรงๆโดยความรู้สึกเบาอย่างเงี้ยนะครับมันจะไม่ได้ใช้แรงจากการที่เราไปบีบนิ้วหรือไปเกร็งนิ้วอะไรเนี่ยคือนิ้วเราเนี่ย ปล่อยให้เบาเนี่ยมันจะขยับได้ประมาณหนึ่งเนาะเนี่ยขยับได้โดยที่ไม่ได้รู้สึกว่ามันเกร็งอะไรเงี้ยได้ประมาณนี้นะได้ประมาณนี้นะขึ้นลงขึ้นลงอะไรเงี้ยแต่เนี้ย การที่ทำให้โน้ตน้ำหนักดีอ่ะผมจะใช้แรงอัดจากการทิ้งน้ำหนักมือเข้าไปนะครับคือถ้ามือเราไม่เกร็งอย่างนี้เนาะเหมือนเราเอา pick ไปจิ้มสายกีต้าร์เงี้ยแล้วเราเริ่มอัดน้ำหนักมือฮะเห็นไหมพอเราเริ่มกดน้ำหนักมือเข้าไปเนี่ยมือมันจะเริ่มพับไปตามแรงอัดแต่นิ้วก็จะยังไม่ได้เกร็งนะฮะนิ้วยังคงสบายๆอยู่พอเรา เริ่มขยับแรงอัดตรงนี้แล้วเราปล่อยให้ถึงจุดหนึ่งที่มัน คืนตัว มันจะกลายเป็นการคืนตัวที่ค่อนข้างแรง เหมือนเราดีดอย่างเงี้ยนะเหมือนเราดีดลูกแก้วอย่างเงี้ย เราจะผ่อนคลายแล้วพอถึงจุดหนึ่งแล้วเราจะปล่อยแรงอัดออกนิ้วมันจะดีดตัวกลับเข้าหาจุดเดิมคืนตามที่เราขยับแล้วก็ตั้งใจจะให้มันเป็นทิศทางนั้นนะฮะดีขึ้นก็จะเหมือนกันนะครับเราต้องหาจุดที่มันแบบ เนี่ย หาเสียงก่อนแล้วดีดแบบเกร็งๆก็ได้ดีว่าเราว่าเอ้ยเสียงแบบเนี้ยที่เราชอบในการดีดแบบ unplug นะ เราอยากได้เสียงแบบเนี้ยแต่ว่าเราต้องการให้มันผ่อนคลายกว่านี้เราก็ต้องหาวิธีการนะเนี่ย พอเราเจอวิธีการที่เรานิ้วเราผ่อนคลายมากๆแล้วก็ เสียงดัง นะครับมันได้อย่างเงี้ยอัพอีกทีหนึ่งเราก็ยังคงคาแรงอัดไว้อยู่นะ เนี่ยถ้าว่าแรงอัดเท่าเดิมเนี่ย ยังใช้การดีด2รอบนะฮะ ปรับจุดสมดุลระหว่างแรงอัดกับความผ่อนคลายนิ้วให้เจอว่าเอ้ยตรงไหนที่มันแบบเรารู้สึกว่ามันผ่อนคลายที่สุดเท่าที่จะทำได้นิ้วนะหมายถึงช่วงนิ้วนะ พอดีดลงเนี่ยผมคลายแรงอัดออกแล้วผมก็เริ่มใช้แรงอัดทางด้านขาลงก็คือฝั่งด้านบนเนี่ย แต่ว่าด้านบนมันดีดโน้ตเดียวถูกไหมดังนั้นเราดีดปุ๊บเราต้องคลายแรงอัดออกเช่นเดียวกัน เนี่ย คลายดีดอัด เราจะฝึกวนซ้ำๆกันอย่างเงี้ยครับจนกว่าเราจะรู้สึกว่าจริงๆแล้ว แรงของสปริงเนี่ยมันจะอยู่ทาง forearm ฝั่งนี้ทั้งหมดเลยนะครับมันจะไม่ได้อยู่ฝั่งใต้นี้ทั้งหมดนะฮะ มันจะอยู่ทางฝั่งนี้แหละนะครับในการดีดลูกพวกนี้ นะครับหลักการเดียวกันกับดีด down down up ก็คือเราจะเน้นที่การดีดลงเนาะเนี่ยแรงอัดลง2ที พอจุดนี้ปุ๊บเราคลายแรงอัดออกแล้วก็มาแรงอัดขึ้น เนี่ยเราสังเกตว่าเวลาเราดีดลูกพวกนี้มันจะไม่ได้มี reflex ของนิ้วจากการเกร็งเลยเพราะว่านิ้วมือเราไม่ได้เกร็งนะ แล้วเราก็ดีไซน์ลูกพวกนี้แหละนะครับเล่น เนี่ยพวก arpeggio ต่างๆเนี่ยสามารถใช้วิธีการดีดแบบนี้ได้หมดนะฮะ เนี่ยได้หมดนะฮะ up up down up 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 down up up down นะ คือถ้าเราฝึกจนคล่องแล้วเราเรียกใช้ได้อัตโนมัติเนี่ยผมมองว่าลูกพวกนี้มันทำให้เราประหยัดแรงในการดีดได้เยอะนะครับเนี่ย ใครจะมองว่ามันเป็น economy ก็ได้เป็น sweep ก็ได้นะครับมัน sweep 2สายแล้วก็มาดีด outside ตรงนี้ เพราะว่าผมฝึกแล้วผมรู้สึกว่ามัน control ความผ่อนคลายค่อนข้างยากดังนั้นมันน่าจะมีอะไรซ่อนอยู่แล้วพี่ป๊อปเล่นลูกนี้ได้ดีมากนะครับแล้วก็เล่นพวกลูกแบบ เนี่ย ลูกนี้ก็เป็น up up down นะ up up down up up down โอเคนะครับลองไปฝึกกันดูนะครับระหว่างลูก up up down เนี่ยกับ down down up เนี่ยฮะ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะนั่งนวดลูกนี้ทั้งวันเหมือนกัน แต่ว่ามือซ้ายผมก็จะ เดี๋ยวให้ดูมือซ้ายนะครับมือซ้ายผมก็จะฝึกสลับกันระหว่างลูกพวกนี้ ชี้นางกลางชี้นางกลางชี้แล้วก็เอาก้อยนางกลางก้อยนางกลาง แต่อย่าลืมนะครับเรื่องของแรงอัดกับเรื่องของการผ่อนคลายเนี่ยผมให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกนะครับในช่วงของการปรับวิธีการดีดนะเพราะปกติเราดีดเนี่ยเราไม่ได้สนใจเรื่องของนิ้วจะรู้สึกยังไงอะไรยังไงหลายๆคนที่เจอนะฮะ คือดีดให้ได้เสียงดีนะแต่ว่าไม่ได้สนใจเลยว่ามือเราจะรู้สึกยังไงนะมันก็เลยทำให้โอเคเสียงที่ผู้เล่นเสียงดีก็จริงแต่ว่า ถ้าความรู้สึกมันไม่ได้นะมันไม่ผ่อนคลายพอเนี่ย มันจะมีปัญหาในอนาคตสะสมไปเรื่อยๆนะครับ สู้เราหาจุดที่มันผ่อนคลายแบบสุดๆตั้งแต่แรกเลยดีกว่า พอมันติดเป็นนิสัยแล้วเนี่ยผมมองว่ามันจะได้ประโยชน์จากการพัฒนาได้ค่อนข้างเร็วนะครับในเรื่องของการฝึกมือขวามากยิ่งขึ้นนะฮะ ส่วนวิธีการฝึกมือขวาให้ได้สปริงมันมีหลายวิธีมากอันนี้เป็นแค่วิธีเดียวนะครับไอ้พวกดีดข้ามสายก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดเหมือนกันที่ทำให้สปริงเราเนี่ย ข้ามสายเยอะๆอะไรพวกนี้ มันก็จะเป็นการ control มือขวา ในการฝึก กำลังได้ดีนะกำลังสปริงอะไรพวกนี้ เพราะว่าสิ่งสำคัญของการฝึกกำลังสปริงก็คือจังหวะในการใช้สปริงของมันเนี่ยว่าจังหวะเนี้ยสปริงลงจังหวะเนี้ยใช้สปริงแรงอัดขึ้น เพราะดีดดังๆใครก็ดีดได้ครับดีดแรงๆใครก็ดีดได้แต่ว่าดีดแรงๆให้มันผ่อนคลายนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับโอเคนะครับลองเอาเทคนิคไปฝึกดูนะครับใครสนใจที่จะเรียนกับผมนะครับในส่วนของกีต้าร์ไฟฟ้านะครับ990 บาทคอร์สออนไลน์ตลอดชีพนะครับสอนทักษะกายภาพสเกลเทคนิคคอร์ด arpeggio ต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์แบบในราคาประหยัดดูแลกันตลอดชีพ add มาคุยกันได้ครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสวัสดีครับ